อันนี้ก็คือแป้งนะคะ แป้งที่พี่อาร์มี่ผสมเรียบร้อยแล้ว แล้วต่อไปพี่อาร์มี่จะทำยังไงต่อคะ ชุบแป้งทอดเริ่มกันเลย อันนี้ลงไปชุบในไข่ขาวก่อนนะคะ ทุกคน พี่อาร์มี่เอาลงไปชุบที่ไข่ในไข่ขาว <laughs> โอเค พอชุบที่ไข่ขาวเสร็จแล้วนะคะ ไก่ที่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หมักนิดนึงแล้วก็เอามาชุบไข่ขาวค่ะ แล้วก็เอามาชุบที่แป้งนะคะ ก็จะเอาไปคลุกเคล้ากับแป้งให้แป้งเกาะเกาะไก่นะคะ ก็คือแต่ถ้าเราแบบว่าชอบแบบหนาๆเนาะ ก็ไม่ต้อง เคาะไม่ต้องสะบัด นี่เราก็คลุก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 นวดนวดนวดไปเนาะ เพื่อที่แป้งจะได้เกาะที่ไก่ เราก็จะทำอย่างเงี้ยนะคะ ทุกชิ้นเลย เพื่อที่จะ อ่า ก็ทอดลงไปหลายๆชิ้นพร้อมๆกัน เดี๋ยวพี่อาร์มี่ก็จะทำแบบนี้ทุกๆชิ้นนะคะทุกคน